วันนี้จะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านลับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ที่บอกว่าลับนั้นโอ้โห เดินไปในซอยไกลมากๆเลย แต่พอไปถึงนะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศนี่สุดว้าวมากๆ ผมกินเพลินเลย จัดไปหลายจานอิ่มมากๆครับ ร้านลับที่บอกไปตอนต้นนะครับ นั่นก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงเต่า เปิดอยู่ในกรมชลประทานปากเกร็ดนะครับ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ซึ่งวันนี้ที่มาก็ฝนตกด้วยครับ พอฝนหยุดตกก็อากาศดีเย็นสบายเลย ทางเดินเข้าร้านเนี่ยก็จะเป็นซอยเล็กๆนะครับ แต่ไม่ต้องห่วง จะมีป้ายคอยบอกอยู่ตลอดทางเลย นี่ไง โอ้โห เดินไปผ่านริมแม่น้ำเจ้าพระยามีสะพานไม้เดินเป็นทางเชื่อมต่อไปถึงร้านเลยครับ สุดท้ายนะครับก็มาถึงแล้วนี่ไง ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงเต่า จะบอกว่าพอมาถึงนะ โอ้โห บรรยากาศนี่ดีมากๆเลยครับ หลังฝนตกอากาศเย็นโอ้โห สวยงามมากๆ มีให้อาหารปลาด้วยนะครับ นี่ไง มีปลาสวาย โอ้โห อุดมสมบูรณ์จริงๆเลยครับ ที่ร้านก็มีเมนูให้เลือกหลายรายการเลยนะครับ ก็มีทั้งน้ำตกหมู น้ำตกเนื้อ ผัดไทย อส่วน หอยทอดหอยนางรม หอยทอดหอยแมลงภู่ โอ้โห และอีกหลายเมนูเลยนะครับ มายืนดูอยู่หน้าเตาเนี่ย โอ้โห กลิ่นหอมมากๆเลยครับ ดูครับ อันนี้เป็นหอยทอดนะครับ โอ้โห น่ากินจริงๆ น้ำลายไหลท้องร้องแล้วนะครับ และมีน้ำเครื่องดื่มแบบโบราณว่าจะเป็นน้ำเก๊กฮวยโอเลี้ยงชาดำ น้ำลำไย และขนมหวานด้วยนะครับ และเมนูที่สั่งก็มาเสิร์ฟพร้อมแล้วครับผม หลายจานจัดเต็มไปเลย ขอกินก่อนนะครับ โอ้โห หิวมากๆเลย ที่ผมกินถ้วยแรกก็จะเป็นเส้นเล็กน้ำตกเนื้อนะครับ กินแป๊บเดียวก็หมดถ้วยแล้ว มาต่อกันถ้วยที่2นะครับ เป็นหมี่ขาวน้ำตกเนื้อ อร่อยจริงๆเลยครับ โอ้โห หมดอีกแล้ว <laughs> สดน้ำโอ้ มาต่อกันที่จานที่3เลยนะครับ เป็นหอยทอดหอยนางรม โอ้โห ไม่รู้ผมนี่หิวมาจากไหนนะครับ รู้อีกทีหนึ่งจานที่3แล้วโอ้โห อร่อยกรอบ หอยนางรมหวานมากๆเลยครับโอ้ทีเด็ด หมดอีกแล้ว อร่อยจริงๆเลยครับ แนะนำเลย ขอพักแป๊บหนึ่ง ดูดน้ำโอเลี้ยงและนั่งชมบรรยากาศดีๆก่อนนะครับ บรรยากาศสุดจริงๆเลย แล้วเราก็มาต่อจานที่4ครับ ผัดไทยกุ้งสด โอ้โห สงสัยบรรยากาศดีๆแบบนี้จะพาหิวจริงๆเลย อร่อยมากๆเลยครับ กินผักตามด้วย โอ้โห ฟินจริงๆเลย นั่งกินริมแม่น้ำเจ้าพระยา หมดอีกแล้ว อิ่มสุดๆเลยครับ เป็นร้านอร่อยที่แนะนำว่าต้องมา